สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง four em Channel นะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ใน map ของ Comodo นะครับ
You crossed the bridge that I can't follow. Since the love that you left is all that I get, I want you to know that if I can't be close to you, I settle for the ghost of you. I miss you more than life.
ดูๆไปแล้วนะครับ map Comodo นี่ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดู monster ใหม่นะครับที่อยู่ใน map ของ Comodo แล้วก็จะดูการ์ดด้วยนะครับว่าการ์ด monster ต่างๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการ์ดบอสแล้วก็อาวุธบอสต่างๆนะครับก็จะแยกออกเป็นคลิปอื่นๆออกไปนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่อง four em Channel ด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะเราไปดู monster กันเลย สำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะอยากเติมเกมนะครับแบบราคาถูกไม่แพงเลยเติมเองเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย บาทใช่ไหมครับสำหรับแพ็คใหญ่ แต่ว่าถ้าหากเราเติมกับเพจ Over Top Up นะครับจะเติมเพียงแค่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เราสามารถทักไปเติมได้ตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง สี่ทุ่มครึ่งเลยนะครับเราสามารถ add ไลน์นะครับ at over underscore top up หรือว่าทักเข้าไปที่แฟนเพจ Over Top Up ได้เลยนะครับร้านนี้บอกเลยว่าบริการดีเติมถูกปลอดภัยนะครับเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแต่ว่า rate โปรโมชั่นนี้เติมได้เฉพาะ สิบ โมงถึง สี่ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมโดย map ของ Comodo นะครับก็จะแยกออกมาเป็น ห้า แผนที่นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับวิธีการไป map Comodo เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเดินผ่านมอร็อกนะครับแล้วก็จะผ่านทางด้าน warp ขวาล่างของ map มอร็อกนะครับก็จะมาโผล่ที่ map นี้ครับผม map นี้เนี่ยก็จะมี monster อยู่ สี่ ตัวด้วยกันนะครับก็จะเป็นพวกแมวน้ำใช่ไหมครับแล้วก็เพนกวินเดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดที่หลังนะครับว่าเป็นการ์ดอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ monster เป็นรูปแบบยังไงบ้างนะครับต่อมานะครับผมพอเราออกมาทางซ้ายปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะเจอกับ map ตรงนี้ครับผมเป็น map ชายหาดนะครับยังไม่ใช่เมืองนะก็จะมี monster อยู่สี่ตัวเช่นเดียวกันนะครับผมอ่าถัดมาครับผมก็จะเข้าสู่ map ของ Comodo นะครับ map ก็จะใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะออกซ้ายนะครับแล้วก็ขึ้นบนได้ด้วยนะครับอ่ะเมื่อกี้นะครับ map นี้ลืมไปขึ้นบนได้ด้วยนะครับผมถัดมาครับผม map ตรงนี้ครับก็จะเป็น map ของด้านบนนะครับด้านบนของ map นี้นั่นเองครับผมเราผ่าน map ปราสาทมาใช่ไหมครับผมแล้วก็มาผมแบบนี้ถ้าขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะครับก็จะเจอกับ map นี้นะครับเป็นเหมือนหนองน้ำคลองบึงต่างๆนะครับผมพอเราเข้า warp นะครับของ map ตะกี้มาปุ๊บเข้าหนองคลองบึงปุ๊บนะครับออกอีก map หนึ่งมาก็จะเป็น map นี้พอเราเข้า warp ด้านซ้ายนะครับก็จะไปโผล่กับเมือง Comodo นั่นเองนะครับผมก็จะโผล่ warp บนเนาะส่วน map สุดท้ายของ Comodo นะครับออกทางซ้ายเนี่ยนะครับก็จะเจอกับอ่าเหมือนเป็น dungeon นะครับก็จะเป็นพวกโคลนพวกอะไรพวกนี้ครับกากอยเราเริ่มไปดูที่ monster นะครับ map แรกเลยดีกว่านะครับผม map นี้นะครับซึ่งเป็น map ปราสาทนะครับมี monster อยู่สี่ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับไปเลยพอเราเข้ามานะครับผมตัวแรกที่เราจะเจอเนี่ยครับก็จะเป็นตัวเพนกวินนะครับถือเบียร์อยู่นะครับผมเจ้าตัวเพนกวินเนี่ยนะครับมีการ์ดนะครับซึ่งเป็นการ์ดส่วนของประดับนะครับจะบวก final cri สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น monster level หนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะครับค่อนข้างที่จะเลเวลสูงมากเลยเราจำเป็นที่จะต้องเวลร้อยก่อนแน่นอนเลยกว่าที่จะมาใส่เจ้าตัวนี้ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นสายคีก็ เจ้าเพนกวินนี้เลยนะครับถือเบียร์นะครับ final คี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับพอเราเดินลึกมาอีกนิดนึงครับก็จะเจอกับ monster นะครับเพนกวินขาเป๋นะฮะเพนกวินตัวนี้นะฮะอ้าวอ้าวอย่าขอโทษอย่า <laughs> เป็น monster level หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับส่วนการ์ดเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของรองเท้านะครับเป็น PVP นะครับ Magic Reduction นะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเลือดอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเป็นการ์ด PVP นั่นแหละนะครับโอเคเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับแม่ดุจังเลยไปครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเราก็จะเจอกับตัวแมวน้ำนะครับซึ่งเป็น monster level หนึ่งร้อยสามนะครับอ้าเอาแย้วการ์ดของแมวน้ำนะครับก็จะบวกกัน stun นะครับแล้วก็กัน curse สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับใครที่เล่นการ์ดเงือกอยู่นะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้การ์ดเจ้าแมวน้ำนะครับเพราะว่ามันจะบวกเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าแล้วก็มีการ curse ด้วยนะครับ สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ curse เนี่ยนะครับก็จะเป็นสถานะที่มียมทูตขึ้นอยู่บนหัวนะครับเพื่อนๆสามารถมาดูที่สมุดแล้วก็วิกิของ ROX ได้เลยนะครับก็จะดูว่าสถานะต่างๆนะครับบวกลบอะไรยังไงบ้างนะครับดูได้จากที่หน้านี้เลยถัดมาอีกนิดนึงนะครับเราขึ้นปราสาทกันมานิดนึงนะครับจะเจอกับเจ้า monster ตัวเล็กตัวนี้นะครับเป็นเพนกวินตัวเล็กๆนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น monster level หนึ่งร้อยหกนะครับการ์ดในส่วนของอาวุธเนี่ยนะครับก็จะบวก P-Pen นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับแต่ก็ต้องใช้เลเวลที่สูงกว่าที่จะมาฟาร์มได้ สำหรับเซิร์ฟไทยเราก็คงจะต้องรออีกนานเลยนะฮะกว่าจะได้ใช้กันนะครับสายเจาะโอเคเราไปแผนที่ถัดไปเลยดีกว่านะครับจริงๆผมหวังว่าจะมีคลาสสองเข้ามาก็ยังไม่เข้ามานะฮะโอเคครับตอนนี้เราอยู่ใน map ของชายหาดนะครับเพื่อนๆก็จะมี monster นะครับสี่ตัวเช่นเดียวกันนะครับใน map นี้จะมีหอยนะครับมีปลาดาวมีปูนะครับแล้วก็มี merman ปลาดาวจะเป็นการ์ดในส่วนของอาวุธนะครับผมปลาดาวเนี่ยจะบวก ghost แล้วก็ธาตุพิษนะครับ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเป็น monster ขนาดเล็กด้วยแน่นอนว่าแอดนะครับก็ต้องมาใช้การ์ดนี้แน่นอนเลยแล้วก็มาฟาร์มได้ด้วยนะครับโหบวกธาตุพิษ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับแรงกว่าแมงวันด้วยทีนี้ถัดมาเดินลงมาหน่อยนิดนึงนะครับจะเจอกับเจ้า merman นะครับ อ่านี่ครับเจ้า merman เราเคยเห็นในดันสตูปกันเนาะเจ้า merman เนี่ยนะครับจะเป็นการ์ดในส่วนของรองเท้านะครับ merman จะบวก PVP นะครับ P Damage Reduction นั่นเองนะครับผมเป็นของ PVP นะแล้วก็เลือด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับก็ประมาณนี้สาย PVP ครับโอเคเราขยับมาอีกนิดนึงครับผม monster level หนึ่งร้อยสองนั่นเองครับจะเป็นตัวอะไรนะ อ่ะมีคนมาฟาร์มแล้วด้วยนะครับเป็นหอยนั่นเองนะครับหอยนะครับผมจะบวกนะครับธาตุดินแล้วก็ไฟนะครับ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการ์ดเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะครับ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวสุดท้ายกันเลยนะครับใน map นี้นะครับ เราเดินขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับ บน map เลยจะเจอกับปูนะครับผมเป็น monster ที่โอ้โหดูตัวเล็กมากเลย เจ้าปูเนี่ยนะครับจะให้การ์ดเป็นเอ่อของเวทนะครับผมใครเล่นเวทเจาะนะครับ ก็มาเล่นอันนี้ได้นะครับ เพราะว่าปูจะบวก Final m p สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับเพื่อนๆ แรงมากเลยฮะ โอเคครับ map ชายหาดก็มี monster สี่ตัวก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราขึ้นห้วยหนองคลองบึงกันดีกว่านะครับ เข้า map นี้กันเลย ใน map นี้ก็จะเป็นห้วยหนองคลองบึงนะครับ เป็น map ของอโนเรียนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอวิ่งดู map นิดนึงนะ monster ดุหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็ไม่ดุเท่าไหร่นะครับผม อ่ะไหนๆก็วิ่งมาแล้วขอดูเจ้า monster ตัวนี้ดีกว่านะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็น monster level หนึ่งร้อยสี่ ผมเรียกมันว่างูม่วงได้ไหมนะครับ เจ้างูม่วงเนี่ยครับจะเป็นการ์ดในส่วนของ Headgear ก็จะบวก Final P Damage Bonus สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย แม่การ์ดบอสเก่าๆนี้ตกงานเรียบนะครับผมเจอเจ้าการ์ดพวกแบบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้างแหละนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น Final P Damage Bonus สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เดินย้อนกลับไปนิดนึงครับ เราจะเจอกับเจ้าจระเข้ตัวนี้นะฮะเข้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดของ Headgear นะครับ ก็จะบวก heal สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับสายพีทอาจจะต้องใส่แบบนี้หรือเปล่าก็เอ่อดูกันอีกทีนะครับสำหรับผมผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะไม่จำเป็นนะครับ ไม่มีใครใส่การ์ด heal สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะไปดู monster ตัวต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆ เจ้า monster ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อ monster ที่ชื่อว่าอโนเรียนนะครับเพื่อนๆน่าจะคุ้นหูคุ้นตานะครับเป็นการ์ดในส่วนของเสื้อนะครับก็จะบวก Final M Def นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เลือด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า M Def เนี่ยไม่ใช่ พี วี พี นะครับเป็น M Def ทั่วไปนะครับก็เอาไปใส่ได้พวกกัน monster แล้วก็บวกเลือดด้วยนั่นเองนะครับก็แล้วแต่นะครับสุดแท้แล้วแต่ เราไปดู monster ตัวถัดไปดีกว่านะครับผมเป็น monster level หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมเป็น monster ที่เหมือนกับแมลงสาบนะครับ monster แมงสาบนะครับเป็น monster หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับการ์ดของมันจะเป็นในส่วนของอาวุธนะครับจะบวกธาตุน้ำแล้วก็ลม สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเล่นได้ทั้ง Storm การ์ดนะครับแล้วก็ Lord Mermillion เลยนะครับเป็นการ์ดของวิสาโดยแท้นะเพราะว่าเป็นธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนะครับก็อาจจะต้องมาฟาร์มตัวนี้กันแบบหนักหน่วงเลยนะฮะไปดู map อื่นกันดีกว่านะครับ map นี้ก็ monster สี่ตัวก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตคือ monster จะมีประมาณสี่ตัวไปฮะ โอเคครับเราออกมาจาก warp เนี่ยนะครับตัวแรกที่เราเจอเลยก็จะเป็นกบสีม่วงนะครับกบสีม่วงเนี่ยครับจะเป็น monster level หนึ่งร้อยสองครับเป็นการ์ดในส่วนของผ้าคลุมนะครับการ์ดตัวนี้นะครับจะบวกเลือด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นเอ่อ พี เดฟ นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ควบคู่กับเอ่อการ์ดอโนเรียนหรือเปล่าที่เป็นเสื้อเมื่อกี้นี้ทีนี้เราไปดู monster ตัวถัดไปดีกว่านะครับผมตรงนี้เลยนะครับเลเวลหนึ่งร้อยแปดเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ก็จะเป็น monster เอ่อ rogue หรือเปล่านะครับ อ่า เป็นเรียกว่าผมแดงแล้วกันนะครับ โจรผมแดงแล้วกันนะครับ เป็น monster level หนึ่งร้อยแปดครับ เป็นการ์ดในส่วนของ Headgear นะครับผม อ่า ผมแดงนะครับผมก็จะบวกค่า crit rate นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit damage อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สาย crit นะครับ การ์ดนี้แน่นอนเลยนะครับ อ่า ก็ไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอเค เราไปดู monster ถัดไปดีกว่านะครับ เดินขึ้นบนนิดนึงนะฮะ แล้วค่อยเดินลงมาด้านล่างนะฮะ อ่า แล้วก็ดูแผนที่ไปด้วยแล้วกันนะครับ แผนที่มันก็เหมือนกับ map โคโบหรือเปล่านะครับ คล้ายๆกันมาโห Stem Worm ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ Stem Worm สีดำนะครับ Stem Worm สีดำเป็น monster level หนึ่งร้อยสี่ครับ การ์ดในส่วนของเอ่อเครื่องประดับนะครับ Stem Worm เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ์ดกัน frost นะครับ แล้วก็การ์ดกันตาบอดนะครับ สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลย ไปฮะ เราเดินลงไปด้านล่างดีกว่านะครับผม หรือว่าวิ่งไปดี วิ่งไปดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงด้านล่าง map นะครับ monster ตัวสุดท้ายของ map นี้นะครับ อ่า เจ้าไส้เดือนนะครับ หน้าตาน่ากลัวเหลือเกินนะครับ เป็น monster ในส่วนของเสื้อนะครับ อ่า เป็นการ์ด พี วี พี M Redux นะครับผม สี่ร้อยยี่สิบ หน่วยนั่นเองนะครับผม เราไปดูใน map ต่อไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวเข้าเมืองแล้วนะครับ เข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตาม ก็มาถึง Comodo นะครับ เราก็ไม่รอช้านะครับ ไป map ถัดไปเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ใน map สุดท้ายของ Comodo แล้วนะครับ ดูเหมือนจะเป็น dungeon นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เข้ามาตอนแรกเนี่ยครับ เราจะเจอกับ monster ปลาก่อนเลย เจ้าปลาตัวนี้ครับเป็น Undead นะครับ เป็นเลเวลหนึ่งร้อยสามนะครับ การ์ดในส่วนของอาวุธนะฮะ ก็จะบวก Holy นะครับ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Neutral Damage นะครับ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนว่าพีทมาฟาร์มได้ แล้วก็อาจจะต้องใส่การ์ดนี้นั่นเองนะครับผม โอเคครับ เราเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับผม เดินเข้ามาครับ ก็จะเจอกับ monster level หนึ่งร้อยห้านะครับ เป็นการ์ดในส่วนของผ้าคลุมนะครับ เป็น พี วี พี P Redux นะครับผม สี่ร้อยยี่สิบ หน่วยครับ ก็ใช้ควบคู่กับเอ่อการ์ดหนอนเมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เป็น M Redux <laughs> สำหรับผมก็เอ่อคงไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้เป็นสาย พี วี พี นะ สาย พี ก็ตัดสินใจนะครับ เช่นเดิมนะครับ อ่ะ ตัวเล็กมากเลยเวอร์ชันนี้นะครับ <laughs> ตัวเล็กจนน่าตกใจนะครับ โอเค ไปดู monster ตัวต่อไปกันครับ ก็จะเป็นเจ้ากากอยนะครับ ซึ่งอยู่ใน map นี้นะครับ เป็นเลเวลหนึ่งร้อยเก้านะครับ สำหรับเจ้ากากอยนะครับ ก็จะเป็นการ์ดสะท้อนกายภาพนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สายไนโลนะครับ หรือว่าพีทก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าแผนนี้นะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงสายสะท้อนด้วยนะครับ ถ้าเล่นสายสะท้อนแบบโอ้โหเยอะๆเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะ คงจะโหดน่าดูเลยนะครับ monster ตัวสุดท้ายครับ จะเป็น monster level หนึ่งร้อยสิบนะครับ เป็นการ์ดในส่วนของ Headgear นะครับ หรือว่า costume นั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ จะมีการ์ดที่บวก M Damage Bonus นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นการ์ดเวทนั่นเองนะครับ อยู่ monster level หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เพื่อนๆ จริงๆแล้วใน patch นี้นะครับ ก็จะปลดล็อกอะไรต่างๆเนี่ยมามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น life skill นะครับ เลเวล สิบเอ็ด นะครับ ก็แล้วก็จะมีออฟแมวนะครับ ที่ map ของ Comodo นะครับแล้วก็จะมีการ์ดบอสต่างๆนะครับแล้วก็อาวุธเลเวลที่สูงขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะอาจจะพูดแค่ monster ทั่วๆไปแล้วก็การ์ดที่เราจะสามารถที่จะใช้ได้นะครับเป็นการ์ดฟ้าต่างๆนะครับ monster ทั่วไปการ์ดบอสนะครับอุปกรณ์บอสต่างๆนะครับเดี๋ยวจะไปพูดในคลิปถัดๆไปนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปนี้แล้วก็ channel นี้ด้วยละกันนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ